ทรงวางลำดับแห่งอริยสัจอย่างตายตัว แน่ภิกขุ ถูกแล้ว ถูกแล้ว แน่ภิกขุ เธอจำอริยสัจสี่ประการอันเราแสดงไว้แล้วโดยถูกต้อง คือ เราแสดงอริยสัจคือทุกข์ไว้เป็นข้อที่หนึ่ง แสดงอริยสัจคือเหตุให้เกิดทุกข์ไว้เป็นข้อที่สอง แสดงอริยสัจคือความดับไม่เหลือของทุกข์ไว้เป็นข้อที่สาม และแสดงอริยสัจคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ไว้เป็นข้อที่สี่ แน่ภิกขุ เธอจงทรงจำอริยสัจสี่ไว้โดยประการที่เราแสดงนั้นๆเถิด ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในกรณีนี้ พวกเธอพึงทำความเพียรเพื่อให้รู้ตามเป็นจริงว่า นี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ นี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ดังนี้เถิด